สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมากินลาบปลาขาวน้อยบ้านเฮา ปลาขาวบ่นี่ยายหวีหรือปลาหยัง เอา เอา พู้นน่ะ ได้จักโตเนี่ย ไปตกเอาเองเด้นี่พี่น้อง บ่ธรรมชาติบ่ แต่ว่าคันเบ็ดคันละ 20 บาทจ้ะ ยายลาวถ่ายอยู่ตอนนั้นน่ะ บรรยากาศของอันนี้ นี่ปลาขาว ปลาส่ำนี่ คุณยายลาวสิมาลาบ ต้มปลาแดก แล้วก็สิตำให้มันเหนียวตุ้ยตุ้ยตุ้ย ยกครกได้พู้น เอาเทิงก้างเทิงหยังนี่ เอาแต่ขี้ออก เอาแต่เกล็ดออกแล้ว แม่นบ่ยาย แล้วก็
อุ๊ย ปลานุ่มๆ ว่ะ
เนาะ
เนี่ย
น่ากินเนาะ เนี่ยแหละ แบบบ้านเฮาเลยอะ ปลาเขาดีอีหลีเนาะ มาถ่าเบิ่งพี่น้อง ตอนยายลาวเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วนี่ ได้ประมาณ
10 กว่าโต
10 กว่าโตนี่แหละจ้ะ พอดีแหละ ลาบกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ตอนกินไปเบิ่งยายลาวกินเด้อจ้ะ บ่ได้กินให้เบิ่ง สิถ่ายแค่ตอนเฮ็ดจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันขั้นตอนต่อไป
ธรรมดามันขูดยากคือหยังนี่ ขูดง่ายง่าย มันนิ่มไหม
หลังจากยายลาวใส่ขี้แล้ว เอาขี้เอาหยังออกแล้วล้างเกลือเด้อพี่น้อง หลายน้ำ บ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะ นี่ลาวก็สิมาพัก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  สับสับสับให้ละเอียด เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยายลาวสับแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า พู้นน่ะ ได้ยินบ่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิกินลาบปลา เอาคือบ่บอกหลานชายไปเก็บผักข้างเฮือน
ผัก
ตูมแขกอีหยัง เกษตรอีหยัง แช่ข้าวแล้วบ่
ข้าวบ่มี
เอา กินกับข้าวหยัง ข้าวสวย
ข้าวบ่มี ข้าวหมด
ได้ 10 กว่าโตหน่อยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนยายลาวสับแล้ว เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งขั้นตอนต่อไป เบิ่งแน่พี่น้องเดี๋ยวสิหาว่าขี้ตั๋วนี่เฮ็ดแต่ละเทื่อนี่คั่วเองเด้นี่บักพริกนี่บ่ให้มันหอมได้จั่งใดเนี่ยบักพริกก็คั่วเองข้าวคั่วก็คั่วเองหอมหอมจ้าถ้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง หาข้าวหาน้ำไว้รอเลยเนี่ย หาผักไว้เลย กลับมากินกับครอบครัวป้าแซ่บจ้า นี่จ้า หลังจากเราสับให้ละเอียดแล้ว นี่สับแบบนี้ สับให้มันละเอียด เดี๋ยวก็สิเอาไปตำใส่น้ำปลาร้าเทื่อละน้อยละน้อยพี่น้องจ๋าให้มันขึ้นฟูขาวๆเหนียวติดโคกพู้นเดี๋ยวไว้เมื่อลาวก่อนสิซื้อปลาตองไปให้พ่อลาบให้เบิ่งพ่อข้อยลาบปลาตองนี่ห้วยเหนียวติดโคกใสอิงติงนี่พี่น้องจ๋าเอาเนาะจ้ะถ้าเบิ่งขั้นตอนการต่อไปสับให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆว่าแบบใดเฮ็ดแบบใดแล้วไปเจอกันตอนตำตอนปรุงจ้า ยายเราสิคอยหยอดน้ำปลาแดกไปจ้ะพี่น้องหยอดให้มันขึ้นแบบพุ่นเหนียวติดครกหลายเอ้ยยุงก็กัดพี่น้องจ๋าพี่น้องที่ป้องไปโอ้ยตอนเราใส่เครื่องปรุงจั่งมาเบิ่งเนาะพี่น้องหยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจนกว่าความเหนียวเราสิพอใจจ้ะอันเราจั่งหยุดเดี๋ยวให้เราตำตอนหยอดก่อนเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งตอนเราปรุงจ้ะนี่จ้าหลังจากยายเราค่อยๆปรุงน้ำปลาแดกค่อยๆน้ำปลาแดกลงไปเราใส่บักนาวบัดนี้ใส่บักนาวใส่เทื่อละหน่อยก่อนเด้อพี่น้องตอนเราไปคั่วจั่งปรุงใหม่อีกรอบก็ได้จ้ะแต่ข้าวคั่วนี่ใส่ทีหลังแม่นบ่คุณยาย
แม่นเดี๋ยวมันสินั่นเดี๋ยวมันสิเละอ่ะ
ใส่หยัง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ผงยายชูหรือว่าชูรสป๊าดพี่น้อง
บ่หลายดอกค่ะ
ขาวพูนๆเลยว่ะ
นี่
ที่เด็ดมันอยู่หม้องนี่แหละบักพริกคั่วเองว่างั้นอื้อหือเนี่ย
อู้หอม
ไผบ่เผ็ดก็บักพริกสดกลับอีกเทื่อหนึ่งบักพริกขี้หนูพี่น้อง เอ้ยจะเป็นเหนียวตุ้ยๆ แต่ปลาแดกเราบ่ใส่เนาะยายเพราะเราใส่ตอนนั้นแล้วเราก็ บ่พออาจสิได้ใส่เกลือจักหน่อยบ่ เดี๋ยวตอนคั่วน่ะเนาะตอนคั่วจั่งใส่พี่น้องซิมเอาตอนคั่วเพราะว่าบ้านนี้บ่กินดิบค่ะปลาแต่ว่าอั่นคันผู้กินดิบเพิ่นก็สิซิมให้แล้วเรียบร้อยในนี้เลย
ใส่
แต่ว่าเราบ้านนี้เราบ่กินดิบในอั่น
ไม่ยากค่ะ
ปลา นั่นเห็นบ่ ยายเลาแตะซิมน่ะ ใส่เกลือ
ขั่วเสร็จแล้วค่ะ
อะอ๋อเอาผักหอมต้นหอมใส่ทีหลังสิคะ
ใส่ที่หลังค่ะ ถ้าใส่มันสินั่น อันนี้หม้อน้ำปลาแดกเลยค่ะ
หม้อที่เราต้มน้ำปลาแดกอะไรจ้ะพี่น้อง เอาเนาะให้ยายเลาคั่วก่อน คั่วไผก็สิคั่วเป็นดอกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่อันนั้นเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า พู้นน่ะ นี่จ้ะพี่น้องอ่ะแล้วแล้วนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวไปกินกันเลยนะจ๊ะมีผักอีกยั่วๆจ้ะผักเต็มกะละมังไม่เคยให้ผิดหวังค่ะ ไม่เคยให้ผิดหวัง
ไปหาสิ
นี่จ้ะ
นอนน่ะบนโต๊ะน่ะ
ลูกก็บุญไว้พายกระตาพี่น้องเอ้ยนี่ผัก
ห่วย
นี่ เอาจ้ะซ้ำนี่แหละเนาะจ้าไปกินกันเลยจ้า ปุ่นใส่พริกโดดอีกเอาปุ่น หัวหอมๆอีกโอเคจ้าไปพ้อบ่ได้พ้อในคลิปกินจ้าบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องมันยากนำลูกหลาย โอเคจ้า
ไปนั่งกินตรงนู้นเลยยุงกัดตรงเนี้ย